นี่ครับวันนี้จะมาปลูกถั่วฝักยาวนะครับ นี่ก็เตรียมที่เพาะนะครับ ก็ มะพร้าว เอ่อขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็เอาเม็ด ของเราโรยไป นี่นะครับสี่ห้าเม็ด ก็จะใส่กระถางนะครับ จะปลูกในกระถางดู นี่นะครับ แล้วก็เอา พีทมอสนะครับ พีทมอสโรยซะหน่อยโรยกบหน้า นี่ครับ เดี๋ยวรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ เอาไปวาง ที่ปลูกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆครับเป็นไงครับ นี่ครับถั่วฝักยาวครับนี่นะครับแถวนี้นะครับ นี่ปลูกมาสามวันนะครับ นี่ก็เริ่ม แตกต้นมาแล้วครับ นี่นะครับ เริ่มแล้ว นี่นะครับ นี่ครับถั่วฝักยาวครับ ก็ถึงวันนี้ปลูกลงนี้ครับมาเก้าวันแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับ พวกหอยทากก็คอยจะมากินนะครับเนี่ยก็ระวังหน่อยแล้วครับ พวกหอยทากนี่ชอบกินต้นนะครับ ก็ตายไปต้นแล้วครับ นี่นะครับ แล้วก็ ผมจะย้ายกระถางลงกระถางแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกบ่อย แล้วก็มันไม่ไม่มีแสงจะยืดยาวไป นะครับ แล้วเดี๋ยวปลูกกันเลยครับ ก็ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วใส่กระถางใหม่ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เอาออกมาแล้วก็ปลูกกันเลยครับ รากเยอะแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ให้ใหญ่กว่านี้เราก็ ลงถางกระถางปลูกหรือลงแปลงปลูกนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ สองต้นไปเลยกระถางนี้ ครับเรียบร้อยครับ ถ้าเป็นไงผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นไงนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่นะครับ ถั่วฝักยาวครับ ต้นนี้ก็ปลูกมาถึงวันนี้นะครับ ยาวแล้ว ยี่สิบแปดวันแล้วครับ พอดีไม่ค่อยได้ว่างทำนะครับ ไม่ได้ว่างถ่าย ที่จริงก็สักสองอาทิตย์ออกใบจริงสักใบสองใบก็มาปลูกมานี่มีสี่ห้าใบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ปลูกกันเลยนะครับ เอาออกจากกระถางแล้วก็ดินนี่คือใส่มะพร้าวสับไปนะครับ มะพร้าวสับแล้วก็ดินอย่างละครึ่ง รองด้วยมะพร้าวสับนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ปลูกกันเลยนะครับ เดี๋ยวออกจากกระถาง นี่นะครับโบนรากเยอะแล้ว ถ้าเราก็ปลูกไปเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาดินออกก่อน แต่ตัวที่ยาวนี่เราก็ มัดเสาไปนะครับ หล่นหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร นี่ครับ ก็ กบดินเลยนะครับโอเคครับแค่นี้เป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวนี่เราก็มัด ไปครับ แค่นี้นะครับ เราจะอัปเดตดูเรื่อยๆนี่ก็ตั้งแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ครับครับสวัสดีครับ นี่ครับมะเขือยาวครับปลูกมาหนึ่งเดือนแปดวันนะครับ นี่ ก็ นี่ครับก็ เริ่มสูงไปเรื่อยๆจะสุดเสานะครับเสานี่ก็เมตรครึ่งนะครับ เนี่ยก็ยังไม่ค่อยโตมากครับเพราะช่วงนี้แดดไม่ค่อยมีฝนตกทุกวันนะครับเนี่ยเพิ่งมีแดดนะครับก็แล้วก็เลยถ่าย คลิปให้ดูได้นะครับเนี่ยครับ แล้วจะอัปเดตดูเรื่อยๆว่าเป็นยังไงนะครับครับสวัสดีครับ นี่ครับถั่วฝักยาวครับต้นนี้ปลูกมาหนึ่งเดือนกับยี่สิบสองวันแล้วครับ ก็เริ่มยาวใหญ่แล้วนะครับนี่ ก็เริ่มพันแล้วนะครับพันเสาผมทำเสาเป็นเหมือนตัวทีนะครับพันซ้ายขวา แต่ก็ยังไม่ออกดอกนะครับ ก็ปล่อยพันไว้เรื่อยๆไม่ให้เขาไป ต้นอื่นนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับใครชอบก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับถั่วฝักยาวครับตัวนี้ปลูกมาสองเดือนสามวันนะครับก็ เนี่ยสุดเสาแล้วครับก็พันไปเรื่อยๆนะครับ พันเสาไปเรื่อยๆที่เป็นทำตัวทีไว้นะครับเนี่ย ก็พันไป ก็ยังไม่ออกดอกนะครับ แต่ก็ มีแมลงมารบกวนบ้างและอาจจะฉีดไปเลียบ้างนะครับประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากติดตามด้วยครับ เนี่ยครับ ถั่วฝักยาวครับตัวนี้ปลูกมาสองเดือนสิบวันแล้วนะครับ ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับนี่ เล็กนี่นะครับ เริ่ม ตอดร่วงไปแล้วแล้วก็ ติดฝักแล้วนะครับ นะครับจะจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับเป็นยังไงนะครับก็มีแมลงก็ ไม่ค่อยรบกวนเท่าไหร่นะครับต้นนี้ ก็ปลูกง่ายนะครับถ้ามีแมลงก็ วิวเลียนะครับมีทาไดเซียมพวกสารชีวพันธุ์ในการ กำจัดศัตรูพืชนะครับไม่ต้องใช้สารเคมีก็ปลอดภัยกับเราด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับถั่วฝักยาวครับ ตัวนี้ปลูกมาสองเดือนยี่สิบวันแล้วครับ ก็เริ่มมีฝักแล้วนะครับนี่ ฝักนี่ก็ยาวแล้วนะครับจริงก็กินได้เริ่มบวมเลยนะครับเนี่ยกินไม่ได้แล้ว พอดีผมไม่จะถ่ายก็เลยไม่ไม่ได้เก็บนะครับ แต่ก็มีเรื่อยๆนะครับเนี่ยมีนี่อันนี้ได้แล้ว อันนี้เด็ดไปกินได้แล้วนะครับ นี่นะครับมีออกเยอะครับ นี่ครับนี่ก็มี ตรงล่างนี่ก็มีครับ นี่นะครับ นี่เยอะเลยเดี๋ยวก็จะเก็บไปแล้วนะครับ นี่นะครับถั่วฝักยาว ก็ปลูกง่ายๆครับ นี่ก็มีออกเรื่อยๆนะครับ นี่ข้างหลังนี่ ก็เริ่มออกแล้วนะนี่ออกแล้ว นี่นะครับ ใครชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับปลูกง่ายๆครับ ปลูกกินเองปลอดสารพิษด้วยครับ นี่นะครับเขาก็ออก ฝักมาเรื่อยๆ ครับใครชอบฝากติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับ เด็ดครั้งแรกครับได้ประมาณแค่นี้ครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยครับ ก็ปลอดสารพิษด้วยครับ ลองปลูกเองดูนะครับ ปลูกกินเองสบายใจด้วย ปลอดสารพิษครับ ครับ แค่นี้นะครับ